การจัดการเรียนรู้นะคะแบบบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงกับวิถีไทย สู่การพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ การจัดการเรียนรู้ ของครูไทยนะคะ ในฐานะครูผู้สอนจะทำอย่างไร สอนอย่างไร ในห้องเรียนแห่งอนาคต นะคะ กระบวนการที่คุณครูกฤษณาใช้ก็คือ backward design ค่ะ มีอยู่ สาม ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ออกแบบหน่วยการเรียนรู้และเป้าหมายการเรียน ขั้นตอนที่สอง จัดทำผังประเมินวิเคราะห์ร่องรอยผลงาน โดยใช้ชิ้นงานเป็นตัวหลัก จากนั้นขั้นตอนที่สาม ก็ออกแบบการเรียนรู้นะคะ โดยเน้นไปที่กระบวนการกลุ่ม ให้เด็กสร้างโจทย์ปัญหา เนื่องจากว่า งานนี้นำเสนอแผนการสอนนะคะ ก็ขอจะนำเสนอแผนการสอนที่เน้นกระบวนการกลุ่ม เด็กทำงานกลุ่ม นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เป็นใบงานที่เด็กสร้างโจทย์ขึ้นมา เป็นโจทย์เนื้อหาคณิตศาสตร์ การบวกลบทศนิยม ส่วนชิ้นงานที่สอง การคูณหารทศนิยม นะคะ เพื่อฝึกให้เด็กสร้างโจทย์ปัญหาเป็นก่อน ที่จะนำไปสู่การสร้างโจทย์และสถานการณ์ที่มีการบูรณาการคณิตศาสตร์ กับเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีไทยนะคะ ซึ่งผลงานที่ออกมานะคะด้วยกระบวนการการกลุ่มนะคะ เด็กทำงานออกมาเป็นชิ้นงานอย่างนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเด็ก ทำชิ้นงานเสร็จก็สู่การนำสู่ผลงาน ไอ ซี ที คือนำเสนอผลงานด้วยโปรแกรม Excel นะคะ โปรแกรมเจ้า Excel นี้นะคะ เป็นโปรแกรมที่มีศักยภาพในการช่วยเนื้อหาคณิตศาสตร์ได้เป็นอย่างดี ผลที่เด็กได้ก็คือทักษะ ที่มีความสำคัญต่อศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือทักษะการอ่านออกเขียนได้นะคะ สอง มีความรู้นะคะ สร้างสรรค์ มีทักษะ ด้าน รู้ทันเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ มีทักษะด้านคอมพิวเตอร์ ทักษะด้านอาชีพ ทักษะการร่วมมือกันทำงาน แล้วก็ เรื่องของวัฒนธรรม ซึ่งในที่นี้เราเน้นไปที่เศรษฐกิจพอเพียงกับวิถีไทยนะคะ เด็กใช้วิจารณญาณในการที่จะตัดสินว่าเขาจะนำ เศรษฐกิจพอเพียงกับวิถีไทยไปใช้ในชีวิตได้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร นั่นคือเป้าหมายของการเรียนหรือจัดการเรียนการสอนบูรณาการ เศรษฐกิจพอเพียงกับวิถีไทยสู่การพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ